สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน วันนี้พบกับน้ำชานะคะ น้ำชา ASMR ค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปกันเลยนะคะ ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนอีกครั้งนะคะ วันนี้น้ำชาก็จะมา รีวิวค่ะ ผลิตภัณฑ์ แทนตัวนี้เลยค่ะ ไบบูโคลนกูซีเจนเชนนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ของ คุณช่อทิพย์นะคะ แล้วนี่ค่ะพรีเซนเตอร์ของเรานะคะ คุณเบลล่ารานีเองค่ะ สวยมากๆเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันว่า อันนี้คืออะไรนะ เพื่อนๆบางคนยังไม่รู้ใช่ไหมคะ น้ำชาจะมาแนะนำนะคะ หลังจากที่น้ำชาได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ไป 1 เดือนเนาะ ใน 1 กล่องของเขาเนี่ยจะมี 45 เม็ดนะคะเพื่อนๆ ใช่ค่ะ แล้วก็คือแผงของเขาเนี่ยนะคะ จะเป็นแบบนี้เนาะ จะมี 3 อย่างนะคะ ใช่ค่ะ จะเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็กินง่ายมากๆเลย ค่ะเพื่อนๆใน 1 กล่องของเขานะคะ ทานได้ 15 วันนะ 2 กล่องคือทานได้ 1 เดือนเลยค่ะ แบบนี้นะ 1 กล่องมี 45 เม็ดค่ะ 2 กล่องทานได้ 1 เดือน ใน 1 กล่องของเขามีอะไรบ้างเพื่อนๆคงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ใน 1 กล่องของเขาก็คือจะมีคอลลาเจน มีกลูต้า แล้วก็มี Q10 ค่ะ คือเราไม่ต้องไปซื้อหลายๆตัวเลยนะคะเพื่อนๆ คือเราเนี่ยพกแค่ตัวเนี้ย 1 กล่อง กินก่อนนอนนะคะ 3 เม็ดแบบนี้เลย ครบจบเลยนะคะ เดี๋ยวน้ำชาให้ดูใกล้ๆแบบนี้ ที่สำคัญของเขานะคะ ทานง่ายมากๆเลยนะคะ เม็ดของเขาจะไม่ใหญ่จนเกินไป แล้วก็ สำหรับคนที่ขี้หลงขี้ลืมนะ ไม่ต้องแบบพกแบบหลายๆกระปุกหลายๆอันอีกต่อไปนะคะ คือพก 1 กล่อง 1 แผงจบเลยค่ะ ทานยังไงใช่ไหมคะ ทาน 3 เม็ดนะคะ ก่อนนอนเนาะ น้ำชาได้ลองทานมาแล้ว 1 เดือนนะคะ หลังจากที่ทานเป็นยังไงบ้าง หลังจาก 7 วัน 14 วัน และ 1 เดือนเนาะ ความเปลี่ยนแปลงที่น้ำชาได้ทานนะคะ เพื่อนๆก็คือน้ำชาเองเนี่ยเป็นคนที่รูขุมขนกว้างเนาะ เพราะว่าแต่งหน้าบ่อยนะคะ มากๆเลย แล้วก็ พวกรูขุมขนตรงแก้มหรือว่าตรงจมูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะกว้างนิดนึงเนาะ พอน้ำชาทานไปน้ำชาก็รู้สึกว่า รูขุมขนของน้ำชาเนี่ยเล็กลงแล้วก็หน้าดูเรียบเนียนขึ้นนะคะ ส่วนผิวของน้ำชาเอง น้ำชารู้สึกว่าผิวของน้ำชาเนี่ยนะคะเพื่อนๆ ดูมีออร่าขึ้นนะคะ ดูใสขึ้นนั่นเองเนาะ แล้วก็ผมของน้ำชาเนี่ย ยาวไวมากเลยนะคะ หลังจากที่ทานตัวนี้ไปนะนี่ค่ะ แล้วก็ดูมีน้ำหนักมากๆเลยนะคะ นี่ น้ำชาให้ดู ค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวประมาณนี้นะ ที่สำคัญตอนนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้ำชาจะขึ้นโค้ดส่วนลดของน้ำชาไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อนๆก็ไปกดโค้ดส่วนลดของน้ำชาสั่งซื้อได้เลยนะคะ เพื่อเป็นส่วนลดนะ นี่ค่ะ อะไรนะคะ อยากดูว่าข้างในเป็นยังไงได้เลยค่ะ น้ำชากำลังทานกล่องนี้นะคะ ทานไป1เดือนแล้วก็เริ่มเป็นกล่องที่3นะคะ เดี๋ยวจะแกะให้เพื่อนๆดูเลยละกันเนาะว่าข้างในเป็นยังไง ขออนุญาตแกะนะคะ อันนี้เป็นกล่องใหม่เนาะ นี่ แพ็กเกจจิ้งเขาแบบหรูหรามากเลยนะคะ แพงมากๆเลยเนาะ ขออนุญาตแกะนะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เนาะ นี่ข้างในของเขาก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำชาเปิดออกมาก่อนเนาะ นี่ค่ะ แล้วเพื่อนๆก็เปิดตรงนี้นะคะ นี่ ชื่อ นี่ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเขาก็จะอยู่ด้านในแบบนี้เนาะ เดี๋ยวน้ำชาให้ดูแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ 1กล่องมี 45 เม็ดค่ะ นี่นะคะ ทานได้ 15 วันเนาะ เพื่อนๆจะต้องไปรีบซื้อมาลองทานกันแล้วนะคะ 2 กล่องทานได้ 1 เดือนนะคะ ที่สำคัญตอนนี้เขามีโปรโมชั่นเยอะมากๆเลยนะคะ รีบสั่งซื้อรีบทดลองกินดูนะ แล้วมารีวิวให้น้ำชาฟังด้วยนะว่าทานแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้น้ำชาก็ต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมไปหาซื้อมาลองทานดูนะคะ สำหรับวันนี้น้ำชาต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ